สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับอัดมีรถตัก KOMATSU นะฮะเป็นรุ่น WA สามร้อยยี่สิบ รุ่น เจ็ด นะครับมาแนะนำให้ชมกันนะฮะอ่าเจ้าตัวนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นรถตักที่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับของทางค่าย KOMATSU เขาเลยก็ว่าได้นะครับเป็น สามสองศูนย์ รุ่น เจ็ด นะครับก็แน่นอนพอเป็นรุ่นใหม่แบบนี้นะครับเขาก็จะมีความสวยงามนะฮะรูปทรง body ของเขาเนี่ยก็จะเป็นโฉมใหม่แล้วนะครับเขาจะมีการเล่นความโค้ง ความมนความเหลี่ยมนะครับเพิ่มความเอ่อเขาเรียกไงความดู modern ดูทันสมัย จะทำให้หน้าตาของเขาเนี่ยดูหล่อมากยิ่งขึ้นนะครับอ่านี่นะฮะ WA สามสองศูนย์นะครับสวยมากๆนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยนะฮะเขาก็จะเป็นรถตักที่มีขนาดบุ้งกี่ สาม คิวนะครับผมอ่าเป็นรถตัก สาม คิว นะเดี๋ยวเราไปดูสภาพบุ้งกี่กันนิดนึงครับ นี่นะฮะ อ่าบุ้งกี่ก็มาเนื้อเต็มเลยนะครับไม่ได้มีรอยฉีกขาดหรือว่ารอยทะลุตรงไหนของตัวเนื้อบุ้งกี่เลยนะครับแล้วก็ถัดมาในส่วนของยางนะครับตัวนี้เนี่ยยางเขาจะใช้ยางเป็นยางเบอร์ ยี่สิบจุดห้า ยี่สิบห้า นะครับซึ่งเป็นยางมาตรฐานของเจ้าตัวรถตัก สาม คิว แบบนี้นะครับเนี่ยนะฮะเดี๋ยวดูช่วงแขนกันนิดนึงนะครับตัวนี้เนี่ยก็แขนสวยนะครับไม่ได้มีรอยร้าวรอยดามตรงไหนของตัวเนื้อแขนเลยนะครับ อ่าสามสองศูนย์รุ่นเจ็ดนะครับแล้วก็ในส่วนของระบบเกียร์ของเขานะฮะตัวนี้เนี่ยเออเป็นรถรุ่นใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับตัวนี้เนี่ยระบบเกียร์เขาจะเปลี่ยนจากเกียร์ torque ธรรมดานะครับมาเป็นระบบเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยการขับทดลองเอ่อการขับใช้งานของเขานะครับจะใช้งานเป็นระบบเกียร์ออโต้นะครับเป็นเกียร์แบบใหม่นะครับเดี๋ยวดูเดี๋ยวเราไปดูสภาพเกียร์กันนิดนึงนะครับ เนี่ยนะฮะลูกเกียร์ก็แห้งสวยหมดเลยนะครับไม่ได้มีจุดรั่วซึมตรงไหนของตัวลูกเกียร์เลยนะฮะเนี่ยนะครับแล้วก็ถัดมานะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์นะครับตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ที่เขาใช้งานอยู่นะครับเขาจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์หกสูบเทอร์โบนะครับอ่านี่นะครับหกสูบเทอร์โบนะอันนี้จะเป็นสภาพในฝั่งเทอร์โบของเขานะครับ เนี่ยนะครับสภาพในฝั่งเทอร์โบก็มาสวยเลยนะครับไม่ได้มีจุดรั่วซึมตรงไหนของตัวเครื่องยนต์เลยนะฮะนี่นะครับอ่าสภาพเครื่องมาสวยนะแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยพัดลมด้านหลังของเขานะครับก็จะเป็นพัดลมระบบไฮดรอลิกแบบใหม่แล้วนะครับตัวนี้เนี่ยความเร็วรอบในการหมุนของเขาเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับความร้อนของเครื่องยนต์นะครับยิ่งเครื่องยนต์ร้อนทำงานหนักนะครับพัดลมเนี่ยเขาก็จะยิ่งหมุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับนี่นะเดี๋ยวเรามาดูสภาพในฝั่งหัวฉีดกันบ้างนะครับตัวนี้นะครับเครื่องยนต์เอ่อที่เขาใช้งานนะฮะลาดของเขาเนี่ยจะเป็น KOMATSU หก ดี หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยพวกกองเกิงอะไรของเขาเนี่ยก็สามารถซื้อได้ที่ศูนย์ KOMATSU บางกอกได้โดยตรงเลยนะครับ นี่นะครับเครื่องยนต์แห้งดีหมดเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับด้วยความที่เขาเป็นรถรุ่นใหม่ขึ้นมาเนี่ยนะฮะเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็จะสามารถทำงานได้ค่อนข้างแน่นนะฮะแล้วก็ทำงานได้ค่อนข้างเงียบมากๆนะครับอ่าเหมือนรถเก๋งรถกระบะเราเลยนะครับยิ่งเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาเนี่ยนะฮะเครื่องยนต์ก็จะทำงานได้เงียบมากยิ่งขึ้นนะครับนี่นะฮะสวยนะครับหัวกงหัวเก๋งเนี่ยไม่ผุนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันในสภาพด้านบนที่นั่งคนขับกันต่อนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองขับให้ดูกันนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าการขับทดลองใช้งานของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเขาจะใช้งานได้แรงดีหรือเปล่านะครับไปไปดูกันครับ ถัดขึ้นมาในส่วนของที่นั่งด้านบนคนขับกันบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นสภาพหน้าตาภายในนะฮะของเจ้าตัวรถตัก ดับเบิลยู เอ สามร้อยยี่สิบ รุ่น เจ็ด คันนี้นะครับเนี่ยนะฮะสภาพภายในก็มาสวยเลยนะครับชุดเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์ของเขาเนี่ยไม่มีรอยแตกหักเลยนะครับสภาพภายในเนี่ยมาสวยเลยนะฮะ อ่าเดี๋ยวผมลองนั่งให้ดูนะครับ ปึ๊บอ่านี่นะฮะอ้าวตะกี้ลืมบอกไปนะครับเจ้าตัวนี้นะครับเขาจะมีระบบกล้องหลังมาให้เราด้วยนะครับเนี่ยนะหน้าจอกล้องหลังเนี่ยก็ใช้งานได้ปกติเลยนะครับชัดแจ๋วเลยนะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะเพิ่มความปลอดภัยในหน้างานเราได้อีกระดับหนึ่งเลยนะครับนี่นะฮะดีมากๆนะครับแล้วก็ระบบ control ของเขาตัวนี้ก็จะเป็น control คู่แบบนี้นะครับผมนี่นะเป็น control คู่นะครับ อ่าแล้วก็เกียร์เขาเนี่ยก็จะเป็นเกียร์ automatic นะครับเป็นแบบนี้นะครับแต่ว่าเจ้าตัวเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ตัวนี้นะครับมันไม่ใช่ตัวที่เอ่อให้เราเลือกใส่เกียร์เหมือนเกียร์ manual รุ่นเก่านะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวให้เรานะครับเลือกเอ่อเกียร์ที่เราจะจำกัดนะครับว่าเราต้องการให้รถเนี่ยวิ่งไปสุดที่เกียร์ไหนนะครับอ่าแต่ว่าระบบเกียร์ของเขาเนี่ยจะ run auto ไปเองนะครับแล้วก็เปลี่ยนเกียร์ตามความเร็วของตัวรถนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดเอ่อผมเลือกจำกัดเกียร์ที่เกียร์สามแบบนี้นะครับเนี่ยนะเลือกไปที่เกียร์สามเนี่ยตัวรถจะไม่ได้เริ่มวิ่งที่เกียร์สามนะครับแต่ว่าเขาจะไล่ตั้งแต่เกียร์หนึ่งนะครับไปจนถึงเกียร์สามนะครับสุดที่เกียร์ที่ผมกำหนดแค่นั้นนะครับจะไม่ข้ามไปเกียร์สี่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดผมต้องการให้รถวิ่งไปถึงเกียร์สี่เลยเนี่ยผมก็แค่บิดขึ้นไปเกียร์สี่นะครับแล้วก็ผลักหน้าผลักหลังอย่างเดียวเลยนะครับอ่าเขาก็จะลั่นตั้งแต่เกียร์หนึ่งไปจนถึงเกียร์สี่นะครับปรับเกียร์ auto เองตามความเร็วของตัวรถนะครับนี่นะ อ่าจะต่างจากเกียร์ manual ปกตินิดนึงนะครับถ้าเกิดท่านใดที่มาลองขับครั้งแรกนี่อาจจะงงนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยด้วยความที่เขาเป็นรถรุ่นใหม่นะครับเอ่อเอ่อถ้าเกิดเวลาเราใส่เกียร์นะครับเราต้องเหยียบคันเร่งนะครับเพื่อเป็นการเปิดการใช้งานเกียร์นะครับซึ่งถ้าเกิดเราใส่เกียร์เฉยๆเนี่ยนะฮะ ใส่เกียร์เฉยๆโดยที่เราไม่เหยียบคันเร่งเนี่ยนะครับรถจะไม่ทำงานนะครับเกียร์เขาจะไม่ทำงานนะครับเราต้องเหยียบคันเร่งนะครับเพื่อเป็นการใช้งานเกียร์นะครับ นี่นะฮะ อ่านี่นะครับ ถ้าใส่เกียร์เฉยๆเนี่ยรถไม่วิ่งนะครับแล้วก็ข้อดีของเขาอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับเวลาที่เราผ่อนคันเร่งนะครับรถจะมีระบบช่วยเบรกไปในตัวด้วยนะครับเดี๋ยวลองให้ดูนะครับ นี่นะแล้วพอผ่อนปุ๊บเนี่ยรถก็จะค่อยๆเบรกแล้วก็ค่อยๆหยุดไปเองนะครับอ่าอันนี้เนี่ยก็เป็นข้อดีมากๆนะครับเวลาใช้งานทั้งวันเนี่ยบอกได้เลยว่าขับได้สบายแน่นอนนะครับนี่นะอันนี้ก็จะเป็นข้อดีของรถรุ่นใหม่นะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็มีระบบแอร์มาพร้อมใช้งานเลยนะครับเป็นรถรุ่นใหม่นะครับหน้าจอของเขาเนี่ยก็จะเป็นหน้าจอสีแบบนี้เลยนะครับดูได้ง่ายนะฮะสวยงามดูง่ายนะครับตัวนี้นะครับเป็นหน้าจอสีแบบใหม่นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาลอง test กำลังแขนกันนิดนึงนะครับ อุ้ยโทษนะครับขับแรงมานิดนึง <laughs> มันไวนะครับเนี่ยนะฮะกำลังแขนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับพวกรถรุ่นใหม่เนี่ยจะทำได้ค่อนข้างแรงดีอยู่แล้วนะครับ เนี่ยนะปั๊มจะยังค่อนข้างสดนะครับทำงานได้แรงดีมากๆนะครับ เนี่ยนะ จังหวะการยกคงยกแขนเนี่ยก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับพวกนี้จะทำได้ค่อนข้างไวอยู่แล้วนะครับ นะฮะ ตามไม้ตามมือมากๆเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของคอนโซลของเขาเนี่ยก็จะทำงานได้นิ่มมากๆนะครับ เนี่ยนะใช้นิ้วเดียวผลักก็ไปแล้วนะครับ นิ่มมากนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นรถรุ่นเก่าเนี่ยอาจจะต้องใช้แรงนิดนึงนะครับต้องใช้แรงเยอะกับมันนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นใหม่เนี่ยจะทำได้ค่อนข้างนิ่มนะครับนี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาลองขับวนไปวนมานิดนึงนะครับ นี่นะฮะ นะครับแล้วก็ข้อดีของเกียร์รุ่นใหม่เนี่ยนะครับ speed ต้นของเขาเนี่ยจะทำได้ค่อนข้างเร็วมากๆเลยนะครับเหยียบไปเนี่ยแทบไม่ต้องรอรอบเลยนะครับ นี่นะฮะ ไวนะครับตัวนี้นะครับ นี่นะฮะ speed ต้นจะแรงมากๆนะครับ นะฮะนิ่มนะครับพวงมาลัยก็นิ่มนะครับหมุนได้นิ่มดีมากๆเลยนะครับ เนี่ยนะฮะ อ่าเกียร์ก็ทำงานได้แรงดีปกติเลยนะครับพวกนี้เนี่ยถ้าท่านใดที่ลองมาขับนะบอกได้เลยว่าจะชอบแน่นอนนะครับเพราะว่ามันขับค่อนข้างมันนะครับเกียร์แรงนะครับขับมันนะตัวนี้นะครับอ่าโอเคอันนี้ก็จะเป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของสภาพภายในนะฮะของเจ้าตัว ดับเบิลยู เอ สามร้อยยี่สิบ รุ่น เจ็ด คันนี้ครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับเจ้าตัวรถตัก KOMATSU นะฮะ ดับเบิลยู เอ สามร้อยยี่สิบ รุ่น เจ็ด คันนี้นะครับก็สามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ได้บนขวามือได้เลยนะครับอ่าแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากจะลองดูรูปวิดีโอของเขาเนี่ยนะฮะเป็นแบบวิดีโอตอนทำงานละเอียดละเอียดนะครับแบบเต็มสูบนะครับก็สามารถทักไลน์มาได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวผมจะมีรูปกับเขาเนี่ยรูปของเขากับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขานะครับส่งให้กับลูกค้าได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับอ่าแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากจะลองมาขับ test นะฮะมาลองเปรียบเทียบกับรถยี่ห้ออื่นไซส์อื่นๆนะครับก็สามารถ add ไลน์มาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมี location ที่ร้านนะครับส่งให้กับลูกค้าทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับอ่านี่นะฮะคันนี้ก็มาสวยนะครับระบบของเขาเนี่ยก็พร้อมใช้งานได้เลยนะครับเครื่องปั๊มทำงานได้แรงดีปกติหมดเลยนะครับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับกับเจ้าตัว KOMATSU WA320 รุ่น เจ็ด คันนี้ครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ๆของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ